สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคม พศ 2564 นะคะ ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 7 นะคะ หน้าที่ 7 ให้โยงเส้นจับคู่ภาพเด็กให้สัมพันธ์กับสิ่งของ เด็กๆมาดูกัน มีภาพอะไรบ้าง ภาพที่ 1 เด็กเขาหนาว เราจะต้องโยงไปไหนคะ โยงไปไหนเอ่ย มีร่ม มีหมวก แล้วก็มีเสื้อแขนยาว เราต้องโยงไปภาพไหนคะ ภาพเสื้อแขนยาว เด็กๆโยงมาเลยค่ะ ต่อไป ภาพเด็กเปียกฝน ฝนตกลงมา ซา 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 ฝนตกลงมาเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย หาใช่ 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 ฝนตกค่ะเด็กๆ ต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเอ่ย ร่มกันฝนนะคะ ร่มโยงมาหาร่มเลยค่ะ ภาพต่อไป ภาพที่ 3 ผู้หญิงเขาร้อนมากเลย ต้องใช้อะไรบังแดดคะ ใช้หมวก แล้วก็โยงมาหาหมวกเลยค่ะเด็กๆ โอเค หน้าที่ 7 เราก็ทำเสร็จแล้ว เปิดไปหน้าที่ 8 ค่ะ เปิดมาหน้าที่ 8 ให้ขีดเส้นถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ภาพที่เรียงลำดับการเจริญเติบโตของสัตว์ได้ถูกต้อง มาดูกันว่าภาพไหนที่เรียงลำดับการเจริญเติบโตได้ถูกต้องบ้างนะคะ ภาพที่ 1 เป็นไก่นะคะ มาดูภาพแรกกัน ภาพนี้เป็นไข่ ไข่ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบหรือว่าลูกไก่นั่นเอง แล้วก็โตเป็นแม่ไก่ ถูกต้องไหมคะ เรียงลำดับถูกไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ เราติ๊กถูกลงไปเลย มาดูช่องสีแดงกันค่ะ เป็นนก ช่องสีแดงเป็นการเจริญเติบโตของนก ภาพที่ 1 เป็นลูกนก ลูกนก ภาพที่ 2 เป็นนกตัวโตแล้ว เป็นแม่นก ภาพที่ 3 กลับมาเป็นไข่ ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้อง ความจริงภาพที่1จะต้องเป็นไข่ ภาพที่2จะต้องเป็นลูกนก ภาพที่3จะต้องเป็นแม่นกนะคะ อันนี้ไม่ถูกต้องเราก็จะไม่ติ๊กถูกนะคะ ต่อไปมาดูช่องที่3กันค่ะ ช่องสีม่วง มาดูช่องสีม่วงกัน เป็นการเจริญเติบโตของผีเสื้อ ภาพที่1เป็นหนอน ภาพที่2เป็นดักแด้ ภาพที่3เป็นผีเสื้อ ถูกไหมคะ ถูกไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ ติ๊กถูกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ลงแล้วก็หยิบวิชาเรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ 29 นะคะ เรียนรู้ตัวเด็ก เปิดมาหน้าที่ 29 เด็กๆเปิดมาหรือยังคะ โอเคค่ะ สนทนาเกี่ยวกับการแปรงฟัน สังเกตภาพที่1 และภาพที่2 แล้วขีดเส้นทับภาพที่แตกต่างกัน จำนวน 3 ตำแหน่ง ดูทั้งสองภาพนะคะ เรามาดูทั้งสองภาพนี้ มีจุดไหนบ้างที่แตกต่างกันนะคะ มาดูกันค่ะ เด็กๆเห็นตรงไหนบ้างเอ่ย มีผ้าขนหนู เห็นไหมคะ ผ้าขนหนูคนละสีกันเลย ติ๊กถูกไปค่ะ ต่อไปตรงไหนอีกนะ โอ้ มีอะไรอีกคะ แก้วสีเขียวกับสีแดงแตกต่างกันนะคะ ต่อไปมีตรงไหนอีกนะ เก้าอี้นะคะ นี่ตรงนี้มีภาพที่2มีเก้าอี้ แต่ภาพที่1ไม่มีเก้าอี้นะคะ ครบทั้ง3ตำแหน่งแล้ว เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่30ค่ะ เปิดมาหน้าที่30ให้สนทนาเกี่ยวกับการแต่งกาย ให้เรียบร้อยแล้วลากเส้น พาเด็กไปแต่งตัว จนถึงภาพที่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูกันค่ะ การแต่งกายเด็กๆจะต้องแต่งกายยังไงคะ ใส่เสื้อผ้า สวมกางเกงหรือกระโปรง แล้วก็ใส่ถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นเลยค่ะ ลากเส้นตามจุดเลยนะคะ ลากเส้นมาเลย พอมาถึงเสื้อผ้าแล้ว ก็ลากเส้นอีกรอบนึง เมื่อเขาแต่งกายเสร็จแล้ว อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ คุณครูเสร็จแล้วค่ะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย